ระวังครับระวังระวัง ระวังนั่นไง โอ้โห ต่อไปอ่ะดูดิ
สวัสดีมันวิ่ง
ปึ๊บ นี่พลิกหายเลย โอ้โห ตื่นเต้นตลอด โอ้กดบอล เฮ้ยเอ้าต้องซัดแล้วเพื่อนแล้วเสมอ
อยู่ในคลิป
ดูข้ามกองหลังก็พลาดโอ้โหสวย ตัวไหนอ่ะตัวไหนเอ้ย เฮนรี่แล้วเรียบร้อย ลูกนี้ เข้ากลางแล้วเป็นเฮนรี่ ปกติเฮนรี่ไม่ยิงเลยนะ อุ้ยสวย เข้ากลางเลยเพื่อนเข้ากลางนั่นแหละแล้วเต็มเสียน มันเหนือกฎฟิสิกส์ไปอะเฟสอะอยากให้พี่เล่น เอ็น บี เอ ทู เค อู้ ไม่ไหวครับไม่ไหวของ FIFA เนี่ย ยืนใกล้บอลยิงแป๊กนะ โอ้โหนั่นไง
ที่เขาอยู่
แล้วมันยกมาโอ้ยปีกไม่ลงมาช่วยเลย เนี่ยออกมาบล็อกไม่ทันอ่ะออกมาแล้วนะ ใช่เหรอบักเยอะอุ้ยต้องยิงแล้วเพื่อนแล้วเรียบร้อย อืม
เล่นเนี่ยหนึ่งหนึ่งมาก่อน
เสียประตูตลอดโดนยิง มีอยู่ part หนึ่งผมเล่นแปลกเหมือนกันไม่เสียประตูเลย ให้มันดูสมจริงอ่ะเอ้ยต้องเอื้อเรียบร้อยครับผม หนึ่งศูนย์ นั่งโม้จนได้อะนั่งโม้จนได้ประตูแรกอีมันยังงงเลย แค่นั้นเอง ที่รู้สึกนะ แล้วเปสก็อย่างที่บอกพูดไปแล้ว พูดอีกครั้งก็ไม่เหมือนเดิม เจสซี่ลินการ์ดต่อสัญญาถึงสองพันยี่สิบสองจริงปะเนี่ย แรดฟอร์ดมันก็มันก็ได้เอา เอ้าหมดแต่คุยสองศูนย์ไปแล้ว แรดฟอร์ดจะบอกว่าขาดไม่ได้เหรอ ผมว่ามันก็สูสีกันต่อตัวเนี้ยแล้วก็ถ้าจับมาซิยาวไปยืนไปยืนปีกอะ ผมว่ามันก็เล่นได้นะเล่นได้พอๆกับแรดฟอร์ดแหละ เฮ้ยสวยประตูที่สาม นี่ประตูที่สาม <laughs> ผมก็แฟน ตัวยงเอ็นอาร์อ๋อครับผมเอ้ยเหมือนกันผมชอบดูตลกดีเฮียชอบดูพี่นิกกับ พี่กุ๊กป่ะโห ดูเหงื่อเห็นเหงื่อป่ะ หน้ามันแบบ เอาแล้วผมนำแล้วครับผมนานครับแล้วตำนานอียิปต์ออกมาอ๋อคืออ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอช็อตนี้ก่อน โอ้โหเนี่ย เห็นปะเอ้ยผมปิด ปิดมุมโคตรดีอะช็อตเนี้ยเอ้ยดูนะ ดูครับ โดน เอ้าเหรออ๋อเขาโทรไปคุยเองเหรอ มึงไม่มีความโทรไปคุยประมาณว่ามันไม่มีความสุขอะผมก็เลยสงสัยว่าถ้ามึงไม่มีความสุขทำไมมึงไม่โทรไปคุยที่บ้านวะ เข้าใจปะมันก็ไม่ใช่ปะ หรือว่าต่างชาติมันวัฒนธรรมไม่เหมือนกัน
Some days I'm not myself. There's no one I can turn to.
สวัสดีครับ มาลุยกันต่อเลยครับกับ part ที่ สิบสอง ของ Goalkeeper Career Mode นะครับผม และก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับผม และก่อนไปดูเนื้อหาในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับ สี่ร้อยสี่สิบสอง ไลค์ใน part ที่แล้วด้วยนะครับ และในปัจจุบันนะครับตอนนี้ออกฟอร์ดของผมอยู่อันดับที่ สาม แล้วนะ คือถ้าใครไม่ได้ดูไลฟ์สดล่าสุดนะครับผมคือไลฟ์สด ข้ามปีเล่นเกมข้ามปีของผมอะผมได้เล่นไป สี่ เกมนะครับผมในช่วงสุดท้ายของ live stream ครับผมแล้วก็ชนะ สี่ เกมรวดเลย ทุกคนน่าจะเห็นไฮไลท์แล้วแหละที่ผมเอาขึ้นต้นคลิปครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้สถานการณ์ในลีกเป็นยังไงนะครับ ก็คือออกฟอร์ดของเราอยู่อันดับที่สามเนาะอย่างที่บอก อันดับที่สองครับเป็นซันเดอร์แลนด์ครับมี สามสิบเก้า คะแนนห่างจากเราเพียงแค่หนึ่งคะแนน และเกมต่อไปครับซันเดอร์แลนด์ครับจะออกไปเยือนวีแกนนะครับผมทีมอันดับที่เจ็ดซึ่งวีแกนครับผมมันต้องการที่จะขึ้นมาโซนเพย์ออฟแน่นอนครับเพราะว่าเขาห่างจากนอตแฮมตันครับเพียงแค่สามคะแนนเอง คือถ้าเขาชนะซันเดอร์แลนด์เขาก็มีโอกาสเบียดขึ้นมาครับก็ทำให้ผมว่าสถานการณ์ของซันเดอร์แลนด์น่าจะหนักกว่าเราครับ ส่วนเราครับผมก็จะไปเยือนเฮาซิตี้ครับผม ซึ่งเฮาซิตี้เป็นทีมอันดับที่สิบนะ ก็ยังมีโอกาสลุ้นโซนเพย์ออฟอยู่แต่ ผมว่าก็ยากสำหรับเฮาซิตี้ครับผม เพราะว่าเราเก่งมากช่วงนี้ <laughs> ไม่น่าเกี่ยว และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมตอนนี้นะก็จะเป็นเดือนธันวาแล้วนะครับผมอีกหนึ่งเดือนครับเดือนหน้าครับก็จะเป็นตลาดนักเตะหน้าหนาวที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ ก็ <laughs> ต้องมาดูครับว่าจะมีใครยื่นข้อเสนอมาซื้อเราบ้างนะ ใจจริงตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากย้ายนะ เพราะว่าทีมเราอ่ะมันอยู่อันดับ top three แล้วอะคือมีโอกาสลุ้นเพย์ออฟหรือไม่อ่ะมีโอกาสขึ้นอันดับสองไว้เพื่อที่จะเลื่อนชั้นอัตโนมัติเลยด้วย ก็เลยคิดว่าอาจจะ ไม่ย้ายนะครับ แต่ถ้ามีทีมที่มันเขาเรียกว่าอะไรระดับทีมมันสูงกว่าอย่างสมมติทีมท้ายตารางพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมก็อาจจะย้ายได้นะครับ ต้องมาดูครับต้องมาดูว่าจะมีทีมไหนยื่นข้อเสนอมาซื้อเราหรือเปล่า แล้วก็ใน part นี้เนาะอย่างที่บอกครับเกมแรกเราจะพบกับซันเดอร์แลนด์เดี๋ยวเกมที่สองครับจะมีฟุตบอล เอฟ เอ ครับครับผมจะเตะกับเชลบูรี่ใช่ปะ ชาวบูรี่เหรออ่ะประมาณนี้แหละ มาครับผมเกมนี้ครับออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับต้นสังกัดของเราออกมาเยือนเฮาซิตี้ครับที่สนาม เค คอมสเตเดียมครับผม อืม ก็ถือว่าน่าจะเหนื่อยอยู่นะ เพราะเฮาซิตี้ก็ <laughs> เคยเป็นทีมที่เล่นในพรีเมียร์ลีกใช่ปะ นี่ครับผมตารางคะแนนครับออกฟอร์ดของเราครับอยู่อันดับที่สามครับส่วนเฮาซิตี้อันดับที่สิบครับผม โซนท้ายตารางโอ้โห เดี๋ยวเกมหน้าเราไปเจอกับชาวเบอร์รี่ใช่ไหมทีมอันดับ ท้ายๆเลยอะแต่เป็นฟุตบอล เอฟ เอ ครับ อู้ top score ทีมครับโอ้โหออกฟอร์ดของเราครับกดไปแล้วสามสิบห้าประตู ว้าว เฮ้ยมันดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยอะ มาครับดู line up ของเจ้าบ้านกันครับผม สิบเอ็ด ตัวจริงของเฮาซิตี้ผู้รักษาประตูครับเป็นรอง เอ่อที่เหลือ ไม่รู้จักเลยครับ อืม ไม่รู้จักจริงๆ <laughs> ปีกขวาเป็นสกอตครับผม กัปตันทีมเป็นแฮนดี้แมน แฮนดี้แมน ถุย
And this is the initial eleven for the visitors today.
แฮนดี้แมนครับ ผม ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงของออกฟอร์ดครับผมผู้รักษาประตูก็เป็นไอนูครับ เกมรับครับมีคลาครับ เซนเตอร์คู่เป็นมูซินโญ่ครับยืนคู่กับมอลแล้วฝั่งซ้ายเป็นลาเฟ่ อ่ามิดฟิลด์ตรงกลางครับเป็นเคลลี่ครับซ้ายแล้วก็เบนาแกนครับผมหน้าสามตัวด้านนี้ครับใช้เป็นฟอร์ด ไทเลอร์แล้วก็บักยาวของเราครับผม ซ้ายไม่มีโอเคค่อยๆครับบีบไปบีบไป มันอยู่ที่กับตีนเฮ้ยขวา โอเค กลางง่ายๆครับให้ที่เบนาแกนนัดนี้เบนาแกนยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับผมปกติจะเป็นโรลิเกวสครับแล้วทีมทำผลงานได้ดีมากในช่วงนั้น มามาดูไทเลอร์กันหน่อย มีตัววิ่งแล้วไทเลอร์ให้ต่อไซด์ คืนครับ อีกทีมีตัววิ่งสวยมากแล้วไม่ทันครับผมโอ้โหลองอ่านเกมดี เบนาแกนเบนาแกนให้ที่ไทเลอร์ไทเลอร์ไปเองแล้วครับ
Liam Kelly.
โอเคขยับไปวิ่งแล้ววิ่งแล้วให้ไม่ให้โอเคออกซ้ายยังสวยอยู่เห็นเห็นไหมขวาสุด เห็นไหมยกมาไทเลอร์โอ้โห ผมกดให้มันยกให้ซ้ายนะตัวไกลสุดอ่ะโอ้โหแม่งเล่นเสาแรกครับผม โอเคซ้าย ซ้ายเปลี่ยนออกขวาถึงยาวครับยาวให้ไทเลอร์ ไม่แทงต่อ สายสุดโอ้สายสุด ล้ำหน้าดิอย่างนี้เพื่อน โอ้โห ดูครับไม่เหลือช็อตนี้เนี่ยตัวซ้าย ถ้าพลิกจ่ายซ้ายนี่โคตรสวยโอ้โหแล้วล้ำเป็นกิโลเลย
What can he do from here?
ยกได้นะตัวไกลเห็นไหมเบนแกนเบนไม่ใช่ครับฟอร์ดตัวที เฮ้ยให้ดิ โอ้โหเฮ้ยแล้วไซไซซัดแล้วติ่งหูย มันโอ้มันช้าไปครับผม ดูจังหวะยกมาจริงๆมันมีจังหวะเขาทำที่ดีกว่านี้ครับผมมันมีตัววิ่งสอดแล้วเห็นปะ แต่มันไม่จ่ายครับ
It might be perfectly set up for the counter
โอเคมาแล้วครับดูฮาตี้ยกมาตรงกลางสวยมาก เฮ้ยขวาโล่ง
Back in position now. Can he take the chance?
โอ้ย เกือบ ตัวผมไม่พุ่งแล้วด้วยออกมาปิดมุมครับ อู้ดีเขายิงออกไปเองครับผม ออกไปที่ไทเลอร์ไทเลอร์รอเพื่อนขยับอยู่ยกไปที่คาครับตัวในตัวในเห็นไหมตัวในมาแล้วคาโอ้โหเล็งตั้งนานแล้วโดนฉกออกไปได้ยังไงยังเก็บได้ที่คาครับมุมกล้องแปลกๆแล้วถึงไหมไทเลอร์ได้ขึ้นโอ้โหไม่ใช่ไทเลอร์ครับเป็นฟอร์ด
Just a few seconds.
ตอนนี้จะครบสี่สิบห้านาทีแรกแล้วนะ เอาตัดได้อีกแล้วครับผมแบนแกนยกมาไทเลอร์โอ้โห ทดเวลาบาดเจ็บในช่วงครึ่งแรกครับผมหนึ่งนาที เวลาครบแล้วครับอยู่ที่กรรมการแล้วตอนนี้ยกมาแล้วจบครึ่งแรกไปครับ จบไม่ได้ครับผม ไม่คมพอครับแล้วจังหวะกองกลางจ่ายบอลไม่ดีครับ ยังติดขัดกันอยู่ มาครับผมมาต่อกันใน สี่สิบห้า นาทีหลังครับผมมาดูว่าโค้ชของเราจะทำการแก้เกมมายังไงครับ ครึ่งแรกเราครองเกมได้เยอะกว่าครับผมแต่จบสกอร์ไม่ได้ครับ ลองพื้นที่เปิดครับ โจนโจนยังไง โจนให้ต่อมา โอ้โหสกอต จังหวะ half volley ครับผม ดูจังหวะยกมาแล้วได้ volley ของสกอตครับแล้วดูไอ้นูครับ <laughs> เช็คก่อน เกมสวนกลับครับผม วินเนล วินเนลแล้วยกสวยมากทันไหมฟอร์ดฟอร์ดอ่านจังหวะดีๆสวยแล้วเสาไกลเห็นว่าเสาไกลฟอร์ดโยกเขาโอ้โห
Cross and gobbled up by the keeper.
โอเคให้มาสวย
Doherty with it.
โดเฮตี้มาแล้วโดเฮตี้มาเองโอเค
Top class defending.
ออกยาวๆโอ้โหเล่นบอลด้วยเท้าไม่ดีเลย โอ้ยระวัง ระวังครับ โอ้ผมเล่นบอลด้วยเท้าแย่มากอะเกือบโดน โอ้ยเปิดซ้ายข้างถนัดเลยนะ เปิดบอลไม่ดีเลยครับแล้วดูจังหวะยิงโอ้โหเกือบครับ เอาหน่อย ยังไงครับตัวขยับอุ้ยสวย เฮนรี่แล้วจะคอสเลยไหมเฮนรี่ ยกเข้ามาย้อยๆโอ้โห แล้วขึ้นเทคยังไม่ได้แล้วครับผมโอ้
Daniel Batty.
สวยปะ
Well, they're certainly thinking about a winner.
มาแล้วครับ ระวังระวังเพื่อน
Threaded pass here.
อุ้ยโอ้ยเซฟเฉย
And thwarting his opponent in the nick of time.
เซฟมั่วครับผม
Well, you just
และดูจังหวะนี้ครับผม goal line บอกไม่เข้าครับไม่ได้ตั้งใจเซฟด้วยกูวิ่งเลยตำแหน่งตัวเองมาครับ โอ้โหมงมาติดตัวเราเอง
Oh,
ยกมาลำหน้าวอาจารย์ โอเค เกือบโดนไปแล้วนะ จังหวะนี้ครับ นิดเดียวครับผม มาครับผมลูกเตะมุมครับโอกาสสุดท้ายแล้วครับเบนาแกนยกเข้ามาอย่างได้อยู่ฟอร์ดให้ยังไงครับเฮนรี่เฮนรี่โอ้โหยากไป แล้วจะจบเลยไหมครับแล้วยังไงจบเลยครับหนึ่งประตูต่อ <laughs> ไม่ใช่หนึ่งครับตัวที จบที่เสมอครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม โอ้โหเจาะไม่เข้าเลยครับเกมนี้ จริงๆครับผมดูแล้วเพื่อนเราเจาะไม่ได้เลย โอ้ เสียดายครับ เป็นยังไงครับผมกับเกมแรกที่พบกับ Hull City ครับ ผมไม่คิดเลยนะว่า Hull City จะอุดขนาดนั้นครับ อุดจนเพื่อนร่วมทีมเราเจาะไม่ได้อะ โอ้แล้วมันสวนกลับน่ากลัวมากนะจริงๆ คือมันมีจังหวะหนึ่งครับ ถ้าใครจำได้นะ มันจะเป็นจังหวะที่คอสออกมาจากฝั่งซ้ายของเราครับผม แล้วมง แล้วผมเสือกวิ่งไว้วิ่งเลยตำแหน่งตัวเองครับ แต่กลายเป็นดีครับผม มันมงชนตัวเราหูโคตรฟลุกอะทำให้ทีมเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับผม แล้วเก็บได้หนึ่งแต้ม แต่ก็ยังโชคดีนะที่ซันเดอร์แลนด์ครับผมไปเสมอกับวีแกนเหมือนกันครับ ทำให้คะแนนก็ยังไม่ห่างกันมากครับ ห่างกันเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเอง และเดี๋ยวเกมต่อไปนะครับ เราจะออกไปเยือนชาวเบอร์ลี่ในฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบสองนะครับผม ซึ่งชาวเบอร์ลี่ครับเป็นทีมในลีกเดียวกันกับเรานะ แต่อยู่ในโซนท้ายตารางครับผม ก็ผมคิดว่าน่าจะชนะได้ไม่ยากครับผม เพียงแค่ว่าจะชนะกี่ประตูเท่านั้นเองครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นและเป็นกำลังใจให้ไอ้นุกันครับ ว่าจะสามารถเก็บ clean sheet ได้สองเกมติดเลยหรือไม่ครับ
Welcome everyone on a
มาครับผมเกมนี้ครับเป็นฟุตบอลเอ่อฟุตบอล <laughs> เป็นฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบสองนะครับผมโอ้ยปากกูมันเป็นไรวะเนี่ยครับก็เกมนี้ครับเป็นการออกมาเยือนครับชาวเบอร์ลี่ครับผมก็เป็นทีมในลีกเดียวกันกับเรานะครับแต่เป็นทีมท้ายตาราง ผมคิดว่าน่าจะไม่ยากนะน่าจะผ่านเข้าไปรอบต่อไปได้ครับผม ก็สภาพอากาศในวันนี้ครับโอ้โหฝนตกลงมาอย่างหนักเลยครับ มันอาจจะมีปัญหาแน่นอนครับกับการรับบอลของไอ้นุของเรา เดี๋ยวมาดู line up ของเรากันหน่อยดีกว่าผมยังไม่รู้เลยครับว่าเกมนี้โค้ชของเราส่งใครลงมาบ้าง อาจจะเป็นสำรองบ้างหรือว่าจะ rotation ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะเกมที่แล้วก็หนักอยู่ครับเสมอกับฮัลซิตี้
So the initial eleven
ครับมาดู line up ของเจ้าบ้านกันครับผมก็แทบไม่รู้จักใครเลยครับ
becoming more and more in favour.
โอ้โห จอร์จเวล่า แต่ละตัว คัมมิ่งอ่าขอดูหน่อย ไม่รู้จักครับจริงๆ ฝั่งขวาฟอสซี่ฟอสซี่ฝั่งขวานี่หน้ามันเหมือนไอ้ แบ็คขวาของฟูลแลมเลยไม่ชุไม่รู้ใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะครับฟอสซี่ เห็นอาร์มตรงฝั่งขวาก็ เปลี่ยนเป็นไอ้นี่เลยเปลี่ยนเป็น เอฟ เอ ครับเลย มาดูแล้วของเราครับผมนัดนี้ผู้รักษาประตูก็ยังเป็นไอ้นูนะครับแบ็คขวาครับเปลี่ยนใช้เป็นเจมมี่แฮนสันครับผมเซนเตอร์คู่ก็ยังเป็นมอร์กับมูซินโญ่ครับฝั่งซ้ายเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ตัวกลางครับตอนนี้เปลี่ยนนะ โอ้เอาโรดริเกสไปเล่นตัวบนทำไมไม่เอาโรดริเกสมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับครับไม่รู้เรื่องไม่รู้เหมือนกันครับไม่ใช่ไม่รู้เรื่อง ส่วนหน้าสามตัวก็จะเป็นคูเปอร์ไทเลอร์แล้วก็เฮนรี่ครับผม ก็เป็นชุดเดิมๆครับผมเซนเตอร์คู่นี่ไม่คิดจะพักกันเลยครับผม มาครับเกมจะเริ่มแล้วครับผมถ้าผมพูดอะไรมั่วๆซั่วๆไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นอนดึกมากครับช่วงนี้ <laughs> หยุดปีใหม่แล้วโหยตีสี่ตีห้าทุกวันเลยครับ มา โรแลนด์ครับเอาบอลมาถึงคัมมิ่งโอเคติดครับแม็กเกน และจะได้สวนครับบอลอยู่ที่กูเปอร์ ให้แม็กเกนครับแม็กเกนก็หายหน้าหายตาเลยนะ ปกตินี่ลงตัวจริงคู่กับเคลลี่ตลอดครับผม นะครับเบเนแกนครับนัดนี้ยืนมิดฟิลด์ตัวรับ ไทเลอร์อุ้ยสวยมากแล้วโรลิเกตโอ้โหได้จบครับแต่เป็นเท้าซ้ายข้างไม่ถนัดครับผม แม็กเกน ให้ที่เบเนแกนอีกทียัดเข้ามาตรงกลางครับที่ไทเลอร์ ไทเลอร์ยังไงโอ้มีตัวขยับเยอะแล้วยกออกไปที่แฮนสันครับแฮนสัน ยกเข้ากลางโอ้ออกไปเลยครับผม
A goal kick.
นิ่งหน่อยก็ได้เพื่อนดูดิมันคลองเกมมันโอ้โหไม่ต้องไล่เพื่อน ไล่เสียแรงมาเปล่า ดูครับ ไม่ได้เขาก็ล็อกไปล็อกมาครับผมแล้วตัดได้เอ้าต้องไปแล้วครับไทเลอร์ไทเลอร์ให้เฮนรี่ต่อที่ไทเลอร์ครับ ไปสวยมากตัววิ่งสวยไปเองเลยโรลิเกสครับโรลิเกสพื้นที่เปิดโรลิเกสซัดไหมไม่ซัดด้วย แล้วเป็นเอ้าเป็นใครเอ่ย ไม่เห็นเบอร์ครับผม เป็นแม็กเกนครับจังหวะได้ซัดโอ้โหติดบล็อก เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดให้โรแลนด์ตัดได้อีกแล้วไปครับไทเลอร์ไทเลอร์มาเอง ให้แล้วขยับให้แล้วขยับครับสองตัวเล่นกันสองคน แม็กเกนแม็กเกนไม่ยิงด้วยยังไงเบเนแกนเบเนแกนยกออกมา ยกเข้ากลางไม่ผ่านเอ้าโอ้โหนึกว่าพลาดแล้วโอ้โหไม่ได้แล้วครับผม โอเคยกสวยว่ะบอลมาที่คูเปอร์ครับคูเปอร์ได้โอกาสลงนัดนี้ครับหายหน้าหายตาไปนานเลย มา เทเลอร์ดึงรอเพื่อนขยับให้ สวยมากไปเอง กลับเข้ามาแล้วต้องซัดแล้วครับเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่สามสิบหกครับผม โอ้โหออกฟอร์ดครับออกนำไปก่อนแล้วครับ ดูภาพช้ากันครับผมขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาครับโดนเตะล่วงไปด้วยแล้วพลิกเข้ามาโอ้โหจ่อๆอย่างนี้ไม่เหลืออยู่แล้วครับผมยิงไม่เข้าก็มีโกรธอ่ะผมบอกเลยครับ ดูครับแปร เล่นเสาไกล เจ้าบ้านอาจจะต้องเอ้า โดนตัดอีกแล้วครับกำลังจะบอกว่าเจ้าบ้านอาจจะต้องบุกมากกว่าเดิมครับแต่เราตัดได้อีกแล้ว ให้ก่อนสวยมากโอเค อุ้ยสวย
Something happen in this game.
ไปแล้ววิ่งแล้วเพื่อนวิ่งแล้วสวยมากอุ้ยแรงไปหรือเปล่าดึงได้ เอ้ยอะไรอะ ออกก็เหรอ โอเคเวลาครับเวลาตอนนี้สี่สิบห้านาทีแรกครบแล้วนะครับผมทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับ แล้วเจ้าบ้านเขาบุกขึ้นมาครับค่อยๆตะล่อมขึ้นมาแล้วจบครึ่งแรกไปครับผม ไม่มีอะไรเลยครับทั้งเกมมาได้โอกาส ช่วงท้ายครึ่งแรกครับแล้วได้ประตู มาครับมาต่อกันใน สี่สิบห้า นาทีหลังกันเลยครับ หวังว่าครึ่งหลังจะมันกว่าครึ่งแรกนะ และมีการเปลี่ยนตัวด้วยนะครับ ออกฟอร์ดเอาแม็กเกนออกแล้วก็ส่งเอาเคลลี่ลงมา ระวัง ระวังครับผม โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดีว่ะ ซ้ายมาแล้ว โอเคตัดสวยแล้วเคลียร์ก่อนเลยครับผม โอ้ยเคลียร์ดี ถึงเพื่อนด้วยแล้ว ไม่ได้ครับ เก็บไม่ได้มาบอลขึ้นมาที่เฮนรี่ เฮนรี่กลางไม่มีเฮนรี่ไปเอง โอเค มีตัววิ่งสองตัว ให้ไทเลอร์ครับ ไทเลอร์รอเพื่อนขยับตัวซ้ายสวยมาก แล้วยังไงคอร์ดเข้ามาคืนแล้ววอลเล่เลยแล้วเรียบร้อยโอ้โห สวยจริงครับช็อตนี้ไทเลอร์ กดคนเดียวสองประตูเลยครับ มีโอกาสแฮตทริกเลยนะ ดูภาพช้าครับ เริ่มที่ไทเลอร์ครับ ยกออกไปทางซ้าย แล้วดูครับคูเปอร์ยกกลับมาก่อนที่จะวอลเล่ด้วยซ้ายเข้าไปครับผม โอ้โหเบียดเสา สวยจริงครับลูกนี้ดูจังหวะวอลเล่ครับ กระโดดหาวอลเล่เลยครับท่าสวย แล้วบอลติดไซโป้งครับ เสียบเสาเข้าไปเลย โอ้โห สวยจริงสวยจริง เจอ เจอเชลเบอรี่นี่ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม ไปแล้วเฮ้ยมึงปั้นเพื่อนหน่อย เขาจะแฮตทริกอยู่แล้ว ไปสวยมาก เทเลอร์ต้องแฮตทริกแล้ว ติดเซฟครับ ดูเล่นกันครับ โอ้โห ง่ายๆ ไม่เอาครับผม ไซส์ครับ ไซส์คืนมาที่มูซินโญ่ครับ ยกเข้ากลางไป เอาได้ชุดได้เฉย แล้วยังไง ยังไงครับ เพื่อนวิ่งแล้วเบนแกนแทงต่อ เอาอย่างนี้จะไปเหลือเลยครับ แล้วซัดเรียบร้อยเลยครับ สามประตูต่อศูนย์ครับผม โอ้โห นักเตะเพิ่งลงมาใหม่ครับตัวนี้ สัมผัสบอลครั้งแรก โอ้โห ฟอร์มดีท้ายเกมอีกแล้วว่ะ อันนี้น่าจะต้องชมโค้ชครับผม โค้ชแก้เกมมาดีครับในช่วงครึ่งหลัง ดูจังหวะ แทงมาครับแล้ววิ่งครับ โอ้โห หลังเขาไม่ตามก็เสร็จดีครับอย่างนี้ เคลียร์ มา แล้วมาได้ อุ๊ย โอเค อุ้ย ยังไม่หลุดตำแหน่ง โอเค งั้นให้ที่กองหน้าเลย ออกย้อยๆ ถึงนะ เช็ดสวยมาก โอ้โห ออกบอลดีครับ แล้วมาแล้ว โอ้โห กำลังจะซูมเข้าไปเลยล้ำหน้าครับผม โอ้โห ขนาดนี้ยังไม่เช็คอีกเหรอ เราได้ครองบอลครับมา ดูจังหวะบุกของออกฟอร์ดหน่อย เอาโอ้ยกอย่างนั้นเพื่อน เอาวิลเลียม วิลเลียมขึ้นประตู <laughs> เป็นกูนี่ว้าวแล้ว แล้วยังเก็บได้ คูเปอร์ คูเปอร์ให้ต่อ ไซส์ ไซส์เหมือนจะขยับ ขยับหน่อย มีตัววิ่งแล้ว แทงสวย ไปแล้วครับ คูเปอร์ ซัด ซัดอีกที แล้วเรียบร้อยเลยครับ ศูนย์ประตูต่อสี่ครับผมจากคูเปอร์ อือหือ แล้วทดเวลาบาดเจ็บจะครบแล้วด้วยนะ ดูภาพช้าครับ โอ้โห ขึงกันแล้วดูครับ สกัดไม่ดี บอลหลุดมา จังหวะแรกยิงไม่ได้ กดจังหวะที่สองครับ เรียบร้อยครับผม ครับก็นั่นเคลียร์เสร็จก็น่าจะหมดเวลาเลยครับอย่างนี้ และจริงๆด้วยครับจบเกมครับผม ออกฟอร์ดครับออกมาเยือนชาวเบอร์รี่ครับแล้วกดไปถึงศูนย์ประตูต่อสี่ครับผมในฟุตบอล เอฟ เอ ครับนะครับก็ผ่านเข้ารอบต่อไปแน่นอนแล้วอย่างนี้เดี๋ยวต้องไปลุ้นครับว่ารอบต่อไปเราจะเจอใคร เป็นยังไงครับผม เอฟ เอ ครับรอบสองของทีมเราครับโอ้โหบุกยับเลยครับผมผมนี่วางจอยนั่งพากเลยครับแทบจะไม่ได้เซฟเลยแต่มันก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะว่าเกมรุกเราดีครับและเกมรับเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆถือว่ามาในทิศทางที่ถูกแล้วครับผมถ้าอย่างนี้และก่อนจบคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆครับผมที่ผมหายไปหนึ่งสัปดาห์เกือบสองสัปดาห์เลยคือมันมีเหตุผลของผมนะเว้ยคือผมวางแผนไว้กับแฟนผมอะว่าปีใหม่พวกผมจะเคลียร์บ้านเว้ยและคือมันใช้เวลานานมากนานกว่าที่ผมคิดครับผมทำให้ผมไม่มีเวลาทำคลิปลงเลยครับผมแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ครับผมจะพยายามลงคลิปให้ได้สัปดาห์ สองถึงสาม คลิปนะครับผมถ้าทำได้นะโอเคถ้าชอบซีรีส์นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ครับกด subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน part หน้าครับผม